สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Net ไม่สนโลกอีกเช่นเคยนะที่ห่างหายกันไปนานนะทุกครับทุกคน วันนี้เราจะอยู่ที่อ่าสิบแปดไร่ใกล้เขาเหลียงซานของอ่ามรดกของผมนะ วันนี้เราจะพามารีวิวนะ ตัวแรงนะครับ ตัวแรงไหนพาไปดูไปดูนะไปดู นี่นะมันก็เปลี่ยนไปจากเดิมนะ เพราะว่ามันก็เปลี่ยนไปจากเดิมนะ จากตอนนั้นที่เราถ่ายไปนะเปลี่ยนอะไรไปเนี่ย จากนั้นที่ เนี่ยเรา เขินกล้องมันไม่ได้คุยกับกล้องเลย ยาวเลย อะไรวะนั่นเราจะเปลี่ยนไปจากเดิมใช่ไหมนะเราใส่ล้อนะยืมยืมล้อบักตัดมานะบักตัดมาใส่ ตอนนี้เราก็ได้ทำใหม่ละ เป็นลูก ไม่มีอะไรหรอกข้างนอกมันก็เดิมๆอ่ะไม่มีอะไร ก็มีแค่ภายในเครื่องที่เราทำมานะเป็นลูก เดิมแคม บอกไปเชื่อไหมเดิมแคมทุกคน นี่ก็ประมาณนี้นะไอ้นี่แล้วก็เราก็ได้โหลดหน้ามาแต่ว่าเราปาดโหดเกินมาดูดิ เราปาดแบบหมูทุเรศมากฝั่งนี้พอดูได้ฝั่งนี้ทุเรศกว่า เนี่ยดูฝั่งนี้ทุเรศกว่า โคตรทุเรศอ่ะ โอ้หลายสำนักเหลือเกินรถขนสติกเกอร์นะทุกคนต้องเข้าใจ ใช่ไหมไม่มีอะไรเลย รถก็สภาพเดิมๆอ่ะก็ ก็ไล่สเตอร์แค่เท่าไหร่ไม่รู้สิบสี่ยี่สิบแปด เดิมแคมเดิมแคมเขาไล่กันเนาะ นี่มาดูมาดูนี่มาดูท่อมาดูท่อ มาดูท่อนะนี่มาดูท่อ บ้องลำควายอ่ะ เนี่ยแบบของแท้บ้องลำควายนะ มันนานเกินไปไหม
หนึ่งนาที
นี่นะนี่ก็นี่ก็จะเป็นเดี๋ยวเราฟังเสียงกัน เฮ้ยไม่ฟังด้วยแล้วก็มันรถมันไม่มีอะไรเนี่ยผมก็ได้ถอดตะกร้าออก ถอดตะกร้าออก นั่นแหละถอดตะกร้าถอดป้ายถอดอะไรเห็นไหมเพราะนั่นก็รอยล้มรถล้มมาอันนี้ก็เปิดได้ก็ อันนี้ทิ้ง ท่อก็ผ่าเองดูแบบปลายแบบ บังลำควายนะ ไม่มีอะไรอ่ะแล้วก็ ธรรมดาของคนแต่งรถนะ รถเรืออะไรมันเพิ่งล้างมาด้วย มีได้อะไรยืมอ่ะรถตัวเองไม่มีอะไรเลย เราจะฟังฟังเสียงเครื่องนะหน่อย นานๆทีมาถ่ายคลิป เสียงนะอันนี้เสียงเครื่องหรือเสียงลงสีไม่ทำไมเสียงดัง ฟังฟัง เครื่องมันเย็นนะ เอาแค่นี้ไปก่อนเอาแค่นี้ไปก่อน เนี่ยเดินหอมแล้วเอาแค่นี้ไปก่อนแล้วกันทุกคน ก็ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเดี๋ยวเราล้อล้อของผมเดี๋ยวผมจะไปขึ้นใหม่ ตอนนี้ได้ละว่ากำลังจะขึ้นเร็วๆนี้ เนี่ยทรงก็ประมาณนี้แหละนี่ก็โหลด ตอนแรกว่าจะ ใส่ข้อโหลดแหละแต่ผมลองเอาของเพื่อนมาใส่แล้ว ไม่ได้อะมัน มันต่ำเกินไป ถ่ายคนมันนะ ให้เห็นคนหน่อยนานๆทีออกกล้อง งั้นก็ประมาณนี้แหละ ไม่มีอะไรมากแล้วโอ้ใครล้างรถวะ <laughs> ยังรีบล้างรถที่ไหน ไม่มีอะไรมันก็แค่นี้แหละ จี พี เอส ก็ ร้อยยี่สิบ จี นะเดิมแคมนะสเตอร์เล็กๆไม่มีอะไรมาก ปากเรือนยังปากเรือน เรือนยี่สิบเจ็ดเองอะไรแรงมาก ทำแรงหลายน่ากลัว นะครับ นี่ไม่มีอะไรมากก็ ฝากไว้ด้วยครับกับคันนี้ฝากคู่ใจครับ นานทีได้มาถ่ายคลิป ไม่รู้คลิปนี้จะได้ลงหรือเปล่าก็ถ่ายไว้ก่อน นะครับผม เอาเธอได้ไปหยุดนะ เดี๋ยวฟัง เครื่องโคตรเย็น พัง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  โอ้โหเหม็น โคตรเหม็นเลย ก็ประมาณนี้แหละทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวว่างเดี๋ยวพาไปถ่าย จี พี เอส ให้ดูนะ ก็ไม่มีอะไรมากครับฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะคันนี้เดี๋ยวไล่สักให้มันได้สักร้อยสามสิบ จี พอแรงหลายมันน่ากลัวนะครับ ก็ใครอยากให้ทำสเต็ปไหนเพิ่มก็คอมเมนต์มานะ เดี๋ยวก็จะจัดให้เรื่อยๆแหละ เดี๋ยวลองงบก่อนกำลังหางบมาช่วงนี้ ก็ไม่มีอะไรมากที่นี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
เออ โอ้อะไรวะ